Unlimited Torch Unlimited Dynamite จากนั้นก็ รวมกันทั้งหมด Auto Elevator ไป Let's go นรกโลกันนะสิ คนเฮียอะไรแม่งมาแล้ว คนเฮียอะไรแม่งไม่ยอม เอา Obsidian Skin มาด้วยวะเนี่ย จะมาขุดแร่ทั้งที 60 น่าจะพอทำทุกอย่างเลย กับสิ่งในอนาคตด้วย 60 บาร์กับ 180 เออลาวาครีมนี่ได้มาจากไหนวะเนี่ย อ๋อโอเคครับ เอาไปทำอะไรหลายอย่างที่ไม่ใช่เรา เอาเด้อ โอเคได้มาสู่ที่ 77 อัน ของหมดพอดี <laughs> ของหมดแล้ว นี่กรรไกรไฟ แล้วก็ชุด เรียบร้อย ได้ defense เพิ่มมานิดหน่อย กูได้ buff เพี้ยอะไรเนี่ย แม่งเอ้ย-2 defense อันนี้เพิ่ม max mana รวมๆก็แต่เพิ่ม melee damage แหละ เซตของโมเทน มาตามหาเขาต่อดีกว่า Missing Person อุ้ย นี่ไง Missing Person มา โอเค อันนี้ ไออาร์ติกออสการีไอนี่มันทำหน้าที่ได้ดีอยู่ อุ้ย ถ้าเฮียหลบยากอยู่นะ ไอ้เฮียหลบไม่ได้เลยว่าท่านี้ เอาจริงมีวิธีหลบอยู่แหละ อุ้ย ท่าเฮียนี่ก็หลบยากนะ เออ นี่ ความเก่ง ไอ้เต้าน่ารักจังเลยอ่ะ ไอ้เจ้าเมฆ เฮ้ย ท่าใหม่ โอเค มาถึงขั้นของมันแล้วล่ะ อุ้ย โห ยากอยู่เนี่ย ค่อนข้างยากเกินไป <laughs> ยากเกินสำหรับคนอย่างผมละ โอเค ตื้อ เอ้ยเตอร์ติสแต่กูจำมันเตอร์ติสได้ มันจะปาเตอร์ติส <laughs> วืบนี่ ชอบไอ้เหี้ย สู้สนุกที่หมาย มอสเช่นี่ไม่เคยให้ผมผิดหวังจริงๆว่ะ มอสที่ชื่อว่าสปลิตเนี่ย อุ้ยโอ้ยโอเคมันเริ่มยากเกินมันเริ่มมานี่ละ มันเริ่มยากแล้ว นี่ไปการปาติสก่อนจบนี่ นี่เหมือนเดิมเป็นหลัดเหมือนเดิมทุกอย่าง ฟ้าผ่าตาย ลาก่อน โอเคมาเปิดถุงกันเนี่ย manage สายเวทไอ้เหี้ย เขา drop สาย melee นะเขาจะ drop เป็นโยโย่ แต่ถ้าอยากได้ก็ต้องใช้ดวงกันหน่อย อันนี้ก็ขายแล้วกัน ดาวสวยดี เดดแมนซอก็ขายแล้วกัน หน้ากากไม่ต้อง นี่อันนี้ของสัตว์ขี่ ดูนี่สิ เป็นได้เต้าหน้าบูดบึ้ง แล้วก็ drop เป็น Element of Air ด้วย ในที่สุดก็ทำเฮียสักอย่างได้สักที Hermes ใช้ Element of Air แล้วก็ Diamond แล้วก็ Spear ขอดูหน่อยดิอยากเห็นเป็นบุญตามาก การค้าของแสนสนุกก็จะได้เริ่มต้นขึ้นนั่นเอง อ๋อ ปุ้ม นี่ godly ว่ะ เฮอร์เมสเป็นหอก กดคลิกเพื่อคลิกขวาเพื่อพุ่ง เอาเข้าจริงตอนนี้มันยังไม่โหดหรอก แต่พุ่ง180นะ พุ่งแรงนะ วีเซตไอสัตว์กูไม่ได้อยากเห็นมึงตอนนี้ ก็สู้เมเนตเสร็จแล้วใช่ไหม ก็ตามหลักตอนนี้มอสไอ้บอสของมอสเนี่ยหมดแล้ว ที่เหลือเราก็แค่ต้องทำตาม Pre-Hard Mode ของ วานิลาก็เท่านั้นเอง ซึ่งก็ ของไม่รีตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วแหละ เราไม่มีอะไรต้องทำแล้ว เราก็แค่ต้องเล่นตามเกมมันแหละตอนเนี้ย เอ้ย เออว่าลืมอันนี้ อันนี้ มันจะมีที่เราไม่เคยเห็นคืออาเกตอาเกเต้มันคืออะไรอัญมณีนะ มันจะ drop จาก ตัวที่ชื่อว่าคอลัสซัส โซสนะฮะ ซึ่งตัวคอลัสซัสเนี่ย มันจะเกิดในช่วง Blood Moon เราสามารถแบบหมุนได้ไหมวะ ตอนนี้อาจจะไม่ <coughs> จะว่าไปตอนนี้มีสีใหม่เข้ามานิดหน่อย ไม่ใช่ไอ้เหี้ยนี่ ใครว่า ฮิโรชิยังไม่มีของใหม่ นี่ คนคนนี้เขาคือ นักถ่ายภาพในตำนาน นี่ คือเราเนี้ยเราจะได้ กล้องจากเขาแล้วก็ได้ฟิล์มด้วย ซึ่งถามว่าไงต่อ อุ๊ยไอ้เหี้ยนี่มา ก็คือเนี้ยเราสามารถเอาไปถ่ายรูปแล้วก็เอามาขึ้นรางวัลกับไอ้เหี้ยนี่ได้นั่นเองก็ไม่แน่ใจว่าต้องถ่าย จำไม่ได้แล้วว่าต้องถ่ายอะไรบ้างนะ แต่ว่าถ้าเรามาเช็ควิกิดูก็จะรู้ ว่าอะไรมีอะไรบ้าง นี่ได้รูปแรกแล้ว นี่ standard ปุ๊บ มันก็จะได้ของสุ่มให้เรา ก็ดี ไม่ได้แย่ ไปหาถ่ายรูปต่อดีกว่า เอ้ยก็มีตัวเองนะฮะ สมมุติเราไปถ่ายรูปกับตัวไอ้เหี้ยเนี่ย แม่งจะวาร์ปหนี หนานี่ ขิงโตคิมสัน หนานี่ เขาไม่ให้เราถ่ายรูปมาหนึ่ง เอาว่าเขาไม่ให้ถ่ายแล้วกัน แล้วกูก็จะไม่ถ่ายเขา แล้วก็นี่ ไหนอยากสู้ไม่แน่เสร็จปุ๊บ NPC ตัวนี้ก็จะมา ถามว่าเขาทำอะไรได้ เราก็แค่ซื้อของจากเขาได้ ตอนกลางคืนฮะ เนี่ย มันจะมีก้อนวิญญาณอยู่เขา แล้วตอนกลางคืนเราสามารถคุยกับไอ้นี่เพื่อทำการ summon เมเนมาสู้ใหม่ได้ เป็นวิธีการฟาร์มรูปแบบหนึ่ง ต่อไปก็ตาม progression เนาะ เราก็แค่ต้องไปสู้กับ Queen Bee กูต้องสู้ใช่ไหมมึงครับกูแล้ว โอ้ตัด โอ้ ว้าว หลังจากตัดเสร็จปุ๊บแม่งตัดเลยแม่งตัดยาวๆเลย มันจะเป็นการอัปเกรดกรรไกรอย่างแท้จริง อุ้ย แต่นะตรงนี้มันมีน้ำผึ้ง น้ำผึ้งอยู่ไหนวะ โอเค เจอเด่นเป็นสง่าเลย ไม่แน่ใจ โอ้ แต่ว่าดูพื้นที่ข้างในแล้วเหมือนจะเหมาะกับการสู้แล้วเนี่ย หรือไม่ก็ใช้ตรงนี้ เดี๋ยวเวนไมมาเบิลทิ้ง ขอดูพื้นที่ข้างในแป๊บ เนี่ยเราแค่เอาทำการเอาที่วางแพลตฟอร์มมาปู แมะเลยเนี่ย โอ้โห แค่นี้ก็พร้อมแล้วใช่ไหมเอาตามหลักอะ แต่จะไปใช้พื้นที่ข้างบนก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก ลองเชื่อมั่นในตัวเองสักครั้ง แค่นี้ก็พอแล้ว จริงไหม เราไม่ใช้พื้นที่เยอะอยู่แล้ว จะลองว่านี้มันพอเพียงความโหดหรือไม่ อุ้ยคนตีน ระยะเหมือนจะไม่ถึงเท่าไหร่ ในเฟสนี้นะ แต่ว่าตอนพุ่งเนี่ยถึงอย่างแท้จริง นี่อันนี้แรงแบบแรงใช้ได้แรงสุดไปเลยไม่ใช่ใช้ได้ อุ้ย โง่ไปนิด พุ่งแม่งโอ้ ไอสัตว์ damage ไม่คุ้มเท่าไหร่ โจมตีปกติดีกว่า ตอนนี้กำลังใช้สมาธิอยู่อุ้ย สมาธิสมาธิอู้ สมาธิ ใช้สมาธิ ใช้สมาธิ เดี๋ยวแต่มันจะตายแล้ว เหี้ยถ้ามึงจะ spawn พึ่งเรื่อยๆอย่างนี้มึงก็ตายนะ ตายอุ้ยอุ้ยเริ่มรัวแล้วมันเริ่มรัวแล้ว สัตว์ โอเค อย่างนี้เริ่มไม่ดี โอเคตายอะไรเหี้ยขนาดนี้ นี่ไงโคตรเท่ อย่างเฟี้ยวอ่ะเมื่อกี้ พอดีว่า damage พุ่งมันแรงมากเลยนะเอาจริงๆเฮ้ย ถ่ายรูป ขอโทษครับพี่ แต่มันเป็นเรื่องธุรกิจ เอาจริงบีแบ็กเอาไปทำอะไรวะ เอ๊ะอ๋ออันนี้มันไว้พันเอาไม่เกี่ยวกัน ช่างมัน เราก็มาได้ไกลแล้ว มาดูที่รางวัล รางวัลสำหรับผู้กล้า ชวิง ไม่ของรางวัลกระจอกกระจอกก็เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่านี่มันยัง tier ต่ำๆของมันเลยไม่ดีเท่าไหร่ อาจจะรอถ่ายรูปตอน hard mode แล้วอาจจะให้ของดีๆไม่แน่ถ่ายรูปอะไรได้วะ มันในตัวเมื่อกี้เปล่าวะเหมือนถ่ายรูปอะไรได้เมื่อกี้ เดี๋ยวเมื่อกี้กูถ่ายเหี้ยอะไรปะวะขอเช็คแป๊บ วิญญาณหลงทางมั้ง Hemo Stone นี่อะไรวะ เมื่อกี้อยู่ไหนละนี่ Hemo Stone โอ้นี่ไงเจอแล้ว mini boss ของเรา เออ มันทำอะไรบ้างอุ้ย นี่มีการยิงเลเซอร์แสนหล่อเท่ พุ่งผ่านแม่ง โอเคมีห้ามตีใหม่และผมค่อนข้างสนใจ ตึงตึง The World have come ตอนนี้โลกนี้รับอัญมณีพิเศษใหม่แล้ว แล้วก็มีเฮียนี่เกิดอีกแล้ว แล้วตอนนี้สามารถขุดอันนั้นได้แล้ว มันจะมีแหละไอ้พวกอัญมณีเกิดเราต้องการ agate อะ โหไอสัตว์ท่าเฮียนี่แม่งเดี๋ยวซอมบี้ไอสัตว์พันประทัดซอมบี้เฮียมานี่เลย มึงเฟี้ยวขนาดไหนอ่ะ คุณมึงเฟี้ยวมากไหมเฟี้ยวหรือเปล่า โอ้ยเฮียนี่ยิงแต่ไกลเลย First kill อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้เฮียนี่มันสายตาค่อนข้างชัดเจน น่าจะเป็นตัวนี้แหละ ค่อนข้างเชื่อ ไอ้เฮียนี่ drop agate ใช่ไหม drop ทีกูจะได้ไม่ต้องไปตามหาอะไรยุ่งยาก จริงด้วยว่ะ ลืมดูสีตา สีตามันบ่งบอกชัดเจนแล้วป่ะ ตัวหมดบูมเราก็ทิ้งไว้เงี้ยแหละถ้าเราไม่อยู่บ้านมันก็ไม่มีปัญหาถูกไหมเราก็ NPC ก็พึ่งพาตัวเองได้ ซอมบี้จะหลายรูปร่างมา Twister ไม่รู้มันจะดีหรือเปล่า เราทำการปากงจักรออกไปซึ่งกงจักรก็จะปลดปล่อยฉาดน้ำแข็งมาจากฟากฟ้า Damage จัดไว้ว่าก็ damage นี่ปกติ แต่นะเจดมันทำ เห็นว่ามันทำดาบได้ ขอลองดูก่อนแล้วกัน bone peg ไอ้อันนี้เราทำได้แต่เราค่อยยังไม่มี bone sword เฉยๆ หรือมีแล้ววะ ไม่มีออกไอ้เหี้ย แล้วต้องฆ่าโครงกระดูกให้ครบ แล้วเราก็จะมีความสุขได้ กูต้องทำแบบนั้นเพื่อดาบอันนี้จริงๆอ่ะ ก็ไม่รู้สินะ ไอ้เหี้ยนี่ คล้ายๆกันแต่ไม่ใช่ เอ้า ขอบคุณครับ ไอ้เหี้ยไม่ต้องละจากไหนไอ้การที่มึงขายที่จากมอสไหนวะ ตามหลักน่าจะเป็นสปิดปะ เพราะตลอดมาก็ไม่เคยเห็นมันขายนะ Mystery Man กูขอ หน้าไปแปะบ้านมากเลยเหี้ย นี่อ่ะ แล้วก็อย่าลืมว่ามาเอาไอ เขาเรียกว่าอะไรนะฟิล์มถ่ายรูปประจำวันด้วย เรื่องนี้สำคัญมาก โอเค มาลองทำดาบกันดีกว่า เจดเรามีแล้วส่วน amber เนี่ยตามหลักเรามีเยอะมากเลยนะแต่ขายอะไรเชี่ย ไม่เป็นไรเราซื้อได้ เอาทำไมไม่ครับบนเพกวู้ สุเปเรียนะฮะว้าวนี่ โอเคค่อยๆดูกันดีกว่า ตอนการมันเป็น heavy melee damage การที่เราถือจะได้3 defense ฟรีๆหากโจมตีศัตรูจะเป็นการปล่อยกระดูกใส่ศัตรูได้ มันต้องลอง หาเป้าหมายแป๊บ เป้าหมายที่เหมาะก็ต้องมีตัวเดียวแล้วตอนนี้ คิงสลามยังไงแล้ว ไอ้เชี่ยอาคิมิสมึงอย่ามาแย่งซีนกู นี่มันเปิดกระดูกอย่างนี้ ค่อนข้างโกงนะเอาจริงๆ โกงกับตัวอย่างคิงสลามมากน่าใช้ยากไปหน่อยว่ะดูทรง อ๋อมันช้าด้วยแหละแล้วมันก็ ต้องคิดอยู่แต่ว่าน่าจะไม่เหมาะสมมติเราไปสู้กับ skeleton เงี้ยไม่น่าเหมาะอย่างแรงเลย ระหว่างรอกลางคืนมาสร้างบ้านให้เสร็จดีกว่าเพราะว่ามี NPC ที่ยังจ่อมาเยอะเลยนะเนี่ย <coughs> ถ้าจะ complete สิ่งนี้ได้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ยาก อย่างแรกเราก็จำเป็นต้องมี เรามาตีน้ำแข็งแล้วอะ เราก็ต้องทำให้มันเย็นไปถึงทรวงใน แล้วจริงมันแบ่ง3ห้องได้นะ แต่ว่าบ้านต้องสูงพอตัวเลย โอเคขออีกชั้นหนึ่งเพราะว่าไอ้เก้าอี้หมดละ เฮ้ยแต่ชั้นต่อไปเดี๋ยวทำเป็นหัวเลยดีไว้เหี้ย ใช่ไหม คิดเหมือนกันหรือเปล่าทำให้แม่งเป็นหัวไปเลย ให้สมกับเป็นเราหน่อย ได้อยู่1 2 3 4 5 6งั้นก็ตามนั้นห้องนี้กลายเป็นห้องใหญ่ไปเลยแล้วกัน ห้องข้างบนเนี่ยควรจะให้สำหรับคนที่ เป็นคนหัวควยมาอยู่นะครับเพราะว่าไอ้เป็นคำชมนะไม่ใช่คำด่า เพราะมันเป็นที่ที่สูงส่งมาก ไม่ใช่ทุกคนจะมีสิทธิ์อยู่ได้นะ รู้ว่าเปล่า แต่ต้องใช้โต๊ะอื่นละ เนื่องจากว่ามันเป็นหัวเนี่ยเราก็ต้องใช้สีอื่นด้วย บล็อกเนื้อเราได้ยังวะนี่ไง โอ้โห โอ้โห No matter what we bleed you still the made of sin ไอ้เหี้ยมันเป็นอะไรที่สวยงามมาก ปึ๊บ นี่ ต่อไปก็จัดแต่งตรงนี้มัน mirror กันเนี่ย พูดถึง mirror ลดราคานะไปซื้อได้ค่อนข้างแนะนำนะครับ ดูที่15อันมันพอยาไส้ไหม ไม่พอว่ะพูดชัดๆปกติเลย นี่สิว่า masterpiece นี่เป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดที่ผมเคยสร้างขึ้นมาบนโลกแล้ว <laughs> Look at it. This is very beautiful. Mamma mia. <laughs> เมื่อโอเคไปเฮียไปเฮียเลิกได้ละไปสู้ <laughs> skeleton กันดีกว่า What the fuck ไอ้เหี้ยกูไม่ค่อยได้ทำอะไรอย่างงี้ในโลกนี้เท่าไหร่หรอกขนาดตอนฟาโก้มิวแทนยังไม่ได้ทำขนาดนี้เลย อันนี้แบบ มีเขาเรียกว่าสายตาก้าวไกล เนี่ยครับเมื่อกี้แหลกอะไรก็ไม่รู้ อุ้ยไอ้เหี้ยนี่กวนตีนเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยกูตายได้ไงเนี่ย อาวุธที่เหมาะสมที่สุดในการสู้ก็คงจะเป็นอันนี้แหละ Arctic <coughs> Oscillation อันนี้มันก็ดีแต่ว่ามันเสี่ยงเกินไป จริงๆให้เสี่ยงมากเสี่ยงสุดๆไปเลย แล้วกูว่ากูคงไม่ได้ใช้ดาวขนาดนั้นหรอก สายแซลมอนเรายังไม่เล่นจริงจังเพราะว่าของก็ไม่พอ กูมาที่นี่เพื่อทวงศักดิ์ศรี คู่มือมันหายไปอันหนึ่งนะไปไหนละ นี่ขอใหม่ขอใหม่ นี่มันโคตรเฟี้ยว เหี้ยแต่ไม่ควรใช้ตอนเฟสนี้ เฟสนี้เราควรใช้สิ่งที่ไกลตัว สัตว์ มันก็กะยากอยู่นะ แล้วก็โอ๊ย ไออะไรอีกเนี่ย ไอ้ตัวเดิมไม่ใส่ใจแล้วกัน เอาจริงถ้ากูสู้ดีๆก็ไม่ต้องมาเจ็บหรอก นะ แค่อยากแค่หอกพุ่งให้มันเท่ๆเฉยๆมันเลยเป็นอย่างนี้ ขอสักหน่อยเดี๋ยวเฮียหน้ามากหน้าหมันไส้มาก ไอ้หำ โหสัตว์กะจะพุ่งเท่ๆ โอเค เราชนะแล้ว ก็ไม่ต้องการอะไรมากหรอก <coughs> เนี่ยมัน drop เป็น Element of Death ขอเช็คก่อนทำเฮียอะไรได้บ้าง Element of Death Toxic Catalyst Flaming Catalyst คิว Bing Killing อ๋อเป็นอัญมณีต่างๆ การโจมตีครั้งแรกทำให้ติดพิษติดไฟติดแข็ง ไม่เป็นไรแล้วกันเกรงใจ นี่ของสายเวท ดูสายไม่รีป่ะ อันนี้ก็ hard mode อันนี้ก็ใกล้ๆ hard mode นี่ นี่ดิ อันนี้ทำได้เลยไม่ต้องรอมันเป็นไม้แบตผีสิง ปะชวิง ว้าว godly นี่ไงมันจะเป็นการ เอาแต่ไอ้นี่ออกไปก่อน ถ้าไม่ damage มันแรงแปลกๆว่ะ แต่ damage ที่มันไม่ใช่ของปลอมนะ มัน damage ของจริง ที่มัน damage 40 30ระยะแต่ระยะมัน ถ้าสู้กับวอลเฟสลำบากอยู่นะด้วยระยะแบบนี้ แต่มันก็ สาย melee ไม่ต้องสาย melee หน่อยเดี๋ยวเนาะ แล้วมึงก็ยังไม่ drop ของให้กูอีกเหรอสาย melee เนี่ยอมไม่ทำไม เอาเป็นว่าก็โอเคขอฟาร์มอีกอย่างหนึ่งแล้วกัน damage แรงกันไปแล้ว DPS น่าจะประมาณ100 ถึง 200เลยถ้าผมให้เดา ที่ผมเอาวันนี้มาก็คิดแค่จะเอาของ summon เฉยๆเผื่อสมมติว่าอยากเล่น summon แบบจริงจังก็จะได้ทำได้ตลอด เนี่ย ผมแค่อยากสร้างหมู่ดาวให้มันครบสมบูรณ์แบบแค่นั้นเอง โอ้ยเยเซตมาหากูตอนนี้นะ <laughs> ตุ้ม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  damage มันเบานะแต่ว่ามันค่อนข้างต่อเนื่อง แต่ summon มัน ส่วนใหญ่มันจะมีปัญหาที่แบบมันไม่ค่อยต่อเนื่องอันนี้ดีอันนี้ดี โอเคคลิปนี้น่าจะลากันไปก่อนละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแต่วันนี้ก็ลาก่อย